ก็สวัสดีนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้มาตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเช่นเคยนะครับ หมายหนองปลาไหลวิวนะครับ วันนี้เราก็เอาเหยื่อหัวลูกท้อนะครับ มาลองกันที่อ่างตรงจุดนี้นะครับ ว่ามันจะกินไหม ก็มารอติดตามชมผลงานกันนะครับ
โอ้โหโปรเลยสีสวบอยู่ทั้งเครื่อง
นาข้างๆเอาแล้วครับ เพิ่งมาหมานมากเลยครับ เพิ่งมาตอนเช้าๆ ถือไม่กี่ไม้เอาแล้ว วิ่งออกขวาเลยนะครับ นี่วิ่งแบบนี้เหมือนปลาชะโดมาก มาลุ้นกันว่าจะเป็นปลานิลหรือปลาชะโด โอ้ปลานิลใหญ่ครับ วิ่งแถออกข้างเลยนะครับ แน่นอนจริงๆ เรียบร้อยครับ ตัวโลเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ส่วนเบ็ดเรายังเงียบๆอยู่นะครับ มีแต่ปลาตะเพียนมาตอด ก็ลุ้นกันต่อไปครับว่ามันจะมากินของเราไหม อันนี้จะหมานไหมเธอ
หมา
หมา หมานะครับไม่ใช่หมาน โอเคครับนานาลุ้นกันต่อไป ปลาก็เข้าช่วงทางลงนะครับ ตรงนั้น ทางลงหนองปลาไหลวิวครับ ตัก2-3หางนะครับ ส่วนทางขวาเพิ่งจะเอาขึ้น1ตัวของน้าข้างๆ มาแล้วครับนานาตัวปลานิลตัวแรกของเราครับน่าจะโลกว่าครับ กินหย่อนๆนะครับ
สายย้อนเบิด
เกือบไม่ได้ตัวนะครับติดแค่นิดเดียวเอง โอเคครับตัวแรกมาเที่ยงๆลุ้นกันต่อไปนะครับ ครับนานาตัวที่2ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ลุ้นกันต่อไปครับกินช่วงบ่ายๆ ที่หนองปลาไหลวิวครับโอเคครับ อยู่ไหมครับ อย่างนี้เขาจีอาบแล้วนะครับ คันโกงเลยนะครับ ออกขวาแล้วครับ เธอมาฝั่งขวา โดนเวียดนามครับ โอ้ ฮะ ห้องยาวอ่ะ โอ้ยห้ามเตือนหนึ่ง โอ้ยของม่วง ของม่วงครับของม่วงปลาหลุดไปแล้ว ติดตะข่ายเก่านะครับหลุดไปแล้ว น่าเสียดายมาก ไงล่ะ นี่ ปลาดิ้นจนเบ็ดง้างไปเลยครับเบ็ดเบอร์หนึ่ง ติดตะข่ายเก่าครับ แห้วครับ
มันถ่ายไปแล้ว
นี่เลยเนี่ย
ยังกระจานเธอ
มาแล้วครับตัวที่5
ตัวที่หา
ทั้งหลุดทั้งง้าง อันนี้ถือว่ากิน จัดนะครับ
ตักไหม
ตัวนู้นก็กิน อันนี้กินไก่ครับ
ตักไหมอ่ะ
จีเดล่างานได้เนี่ย
ไปนะ นี่ตัก มาเอาสวิง
เอ๊ะ
จะเอาต้องเขาเดี๋ยวเขาถ่ายอยู่ ตอนนี้มือสวิงซื้อมาจาก บ้านนอกเลยนะครับจากประเทศอินเดีย อีกแล้วครับนะตัวที่4นะครับ ไซส์6-7 ขีดเหมือนเดิมครับ <laughs> โอเคครับก็ถือว่ามันกินอยู่นะครับ เหยื่อตกปลาขุนพานนะครับมีติดกระเป๋าไว้ไม่ผิดหวังครับโอเคครับ
ตัวที่เท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
ตัวที่เท่าไหร่
ที่6 6ที่เอา7เนาะ จนลืม
5 ขีด
เฮ้ย6-7 ขีดอยู่ มาอีกแล้วครับด้านหน้า
เรื่อยๆ
ปลานิลตัวที่7ครับของวันนี้ เต็มปากเลยนะครับ กับเบ็ดจินุเบอร์1ครับที่หนองปลาไหลวิวนะครับ ไซส์6-7 ขีดครับสวยอยู่นะครับโอเคครับ
ลืมถ่าย
ไปยัง
อ๋อ อยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
กำลังจะกินข้าวนะคะ กำลังจะกินข้าว อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ น่าจะประมาณโล2โล3
มาอีกแล้วนะครับ
อันนี้น่าจะประมาณโล2โล3นะคะ
ปลานิลของเรา โลกว่าๆครับตัวนี้
อุ้ยเกือบหลุดนะเธอติดปากนิดเดียว
ติดเหนียวอยู่นี่เบ็ดเบอร์หนึ่งเอาอยู่ครับกับเหยื่อตกปลาขุนพานสั่งได้ที่ Facebook ข้าวจี่ฟิชชิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหัวลูกท้อนะครับเอามาลอง โอเคครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ กินเรื่อยๆครับท่านนะ ลมแรงๆก็กิน
ขึ้นแรงมากค่ะ
Okay.
แล้วครับนะไซส์โลกว่าๆนะครับ
อุ้ยอันนี้ใหญ่มาก น่าจะโล6โล7
สวยงามเลยครับกินเต็มปากเลยครับ กินหย่อนกินหย่อนนะครับปลากินระแวงมากครับวันนี้ ต้องใช้เบ็ดตัวเล็กๆครับเบอร์1แล้วก็ เม็ดโฟมเม็ดเล็กๆนะครับโอเคครับ
อยู่ไหมคะ
ครับ
ตัวที่เท่าไหร่คะ
น่าจะ10 กว่าแล้วครับ
10 กว่าหางเหรอคะ
ครับผม
ใช้เหยื่ออะไรคะ
ขุนพานครับ หัวลูกท้อนะครับ มาแล้วครับนะตัวที่10 กว่าครับตัวนี้น่าจะเกือบกิโลนะครับ ใสสวยอ้วนตับเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ข้าวจีจะวัดโดนไหมอุ๊ย ปลาตะเพียนครับข้าวจีหมานปลาตะเพียนครับ ให้วัดตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ครับ เข้าตะข่ายเก่าหลุดไปเลยน่าเสียดายมากครับ ไหนปลาเธอ ไหนปลาข้าวจี่ ข้าวจี่ตัวใหญ่มากครับปลาส้มนะครับ โอเคครับ ครับนานาก็ได้เวลาส่งงานแล้วนะครับ ก็ตีเบ็ดตั้งแต่เช้าครับยันค่ำนะครับตอนนี้
ปลากินเที่ย
ปลากินบ่ายนะครับ ประมาณเที่ยงบ่ายๆตอนนี้4
งถึงตอนนี้4 โมงเย็นนะคะ
โมงเย็นก็ได้เวลาเก็บของกลับแล้วนะครับ
ประมาณ
ก็ไปดูปลารวมของเรานะครับ วันนี้กับผลงานเหยื่อหัวลูกท้อขุนพานนะครับบายข้าวจี่นะครับ ก็ไปดูกันว่าเราได้กี่หางครับ วันนี้
เที่ยวไหม
ก็ มีหลุดบ้างขาดบ้างเป็นธรรมดานะครับ โอเคครับ อันนี้ น้องชายนะครับ มาทำงานแถวแถวปลวกแดงครับ ก็เลยชวนมาตกปลาครับ หยุดพอดี มาเป็นมือตักครับ พอมาเห็นสภาพแล้ว
ปวดแขนครับ
บอกว่า จะซื้อเบ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้จะออกหมายเองครับ
ปวดแขนครับ
ก็ปลาเราได้ประมาณช่วงบ่ายนะครับ ก็กินเรื่อยๆนะครับ มีไซส์โลกว่าไซส์เกือบโลก็มีนะครับ กี่หางวันนี้ หลายหางเลยนะครับ มีแต่ไซส์สวยๆนะครับ มีแต่ตัวอ้วนๆเลยครับปลาวันนี้ ตะเพียนก็กินปะปลายครับวันนี้ ก็มีหลุดไปตัวสองตัวครับก็กระชะโดมากินขาดไปอีกตัวหนึ่ง สายปลานะครับกับปลามือครับ ตัวนี้น่าจะโล2ได้ครับ นี่ครับสายปลาเขาครับนานา กับเหยื่อหัวลูกท้อขุนพานนะครับ วันนี้ก็มีหลุดมีขาดไปบ้างนะครับ ก็ได้ 7-8 ตัวครับ ปลา มีแต่ไซส์สวยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานข้าวจี่ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ ถ้าสนใจเหยื่อก็ติดต่อมาทาง Facebook ข้าวจี่ฟิชชิ่งได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ